สวัสดีครับทุกๆคนที่เข้ามารับชมช่องสูตรหวย ไทย ลาว ฮานอยนะครับ สำหรับวิดีโอนี้เดี๋ยวเรา มาดูเลขเด่นบนนะครับ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับ เป็นเลขเด่นแบบระยะยาวแบบห้า ห้าตัวนะครับ จำนวนสามสูตรซึ่งเดินมาทั้งสามสูตรก็ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบงวดนะทั้งสามสูตรนะครับ เป็นเลขเด่นแบบห้าตัวนะครับ ก็ลองเอามาวิเคราะห์พิจารณาดู เดี๋ยววิดีโอหน้าเดี๋ยวผมจะลง แบบสี่ตัวให้ด้วยนะสี่ตัวระยะยาวเหมือนกันนะครับ สามสูตรเหมือนกันนะ จะได้เอามาประกบชนไว้ จะได้ หาตัวเลขเด่นได้ให้ขึ้นนะ ส่วนตัวเลขหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยแต้มรวมสองตัวบนแต้มรวมสามตัวบนผมก็ได้สรุปไปให้เรียบร้อยแล้วนะ ก็ลงไปครบหมดแล้วซึ่งทั้งหมดจะเป็นสูตรสายแข็งที่เดินต่อเนื่องมาจากงวดที่ผ่านมาทั้งสิ้นนะครับ เราก็ลองเอาไปเปิดดูแล้วลองไปพิจารณาดูนะครับ ชอบตัวไหนก็ลองเอามาประกบกับเลขเด่นบนนะครับ เพราะว่า เลขเด่นบนหลายๆสูตรนะครับโดยเฉพาะเลขเด่นสิบหน่วยบนนะครับที่ถูกต่อเนื่องกันเดี๋ยวผมทยอยลงไปให้นะครับทั้งหมดเลย ให้ตัวหลักๆเนี่ยจะลงไปให้ครบก่อนนะครับส่วนตัวเสริมตัวย่อยไม่ว่าจะเป็น ตัวย่อยต่างๆไม่ว่าจะเป็นมาครบสองตัวบนหรืออะไรสามตัวบนอะไรต่างๆทั้งหมดเดี๋ยวผมค่อยไว้ทีหลังทีหนึ่ง เพราะว่า วันนี้จะสรุปเลขให้เนื่องจากว่ามันจะมีเลข ที่จะมาที่ต้องมาที่ต้องมาด้วยวันนี้ ก็เลยจะลงไปให้ชี้แจงให้ไปพิจารณาดูนะครับ เอาอันนี้ไปเป็นแนวทางกันก่อนนะเผื่อใครมีสูตรอื่นๆจะได้ไปปรับ ใช้ ประกบ กันดูนะ อ่ะโอเคเรามาดูกันเลย เริ่มจากสูตรที่สามนะสูตรที่สามเป็นสูตรเก่านะครับ สูตรที่ใช้มางวดที่ผ่านมาด้วยนะ งวดที่ผ่านมา ก็ได้สามสี่ห้าหกเจ็ดสูตรนี้ก็ลงช่องไว้นะงวดที่ผ่านมานะครับได้เลขเจ็ดนะครับ ผลออกก็คือ เก้าเจ็ดแปด อ่าเป็นงวดที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองนะ เดินต่อไป นายเลขเจ็ดเป็นเลขหลักสิบนะครับ วิธีการทำก็ตามนี้เลยครับเดี๋ยวเราไปบวกกันทีเดียวนะครับ สูตรที่สองสูตรที่หนึ่งนะ ชัดชัดชัดปะ เอาเดี๋ยวโหลดให้นะ อ่านี่เป็นสูตรที่สองนะ อ่าพอดี เลข หน้าครั้งที่หนึ่งอยู่นี่นะ หน้าครั้งที่สองหน้าครั้งที่สามอ่าท้ายครั้งที่หนึ่งแล้วก็ท้ายครั้งที่สองนะครับ พอดีมันจะได้เลขนี้ผมก็ไปวางผิดตำแหน่งไว้ด้วยไม่เป็นไรเอาถือว่าดูให้ชัดก็แล้วกันนะ หน้าหนึ่งหน้าสองท้ายหนึ่งท้ายสองนะ วิธีการทำก็ตามนี้เลยนะเดี๋ยวเราไปทำกันทีเดียวเลยนะครับ ส่วนนี้ก็เดินมาประมาณหนึ่งร้อยสิบกว่างวดนะครับที่ว่าหนึ่งร้อยสิบสี่งวด งวดที่แล้วก็ได้เจ็ดแปดเก้า สามห้านะผลออกเก้าเจ็ดแปดเดินทั้งสามตัวเลย เดินทั้งสามตัวเลยนะครับ อ่าส่วนนี้ได้ก็มี <coughs> นี่ก็คิดอยู่นะครับสูตรนี้นะครับ อ่าก็คืองี้ ผู้ชม ผมจะบอก อะไรให้นิดนึง นะครับ ทั้งสามสูตรนี้นะผู้ชมนะเดี๋ยวผมจะทำเป็นตัวอย่างให้ดูหลังจากนี้ สามสูตรนี้นะครับประกบกันแล้วจะได้ครบสองตัวบนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ ทุกงวดนะครับที่ผ่านมา อ่าเอาเป็นว่า อ่าประมาณ ผมใช้คำว่าไม่ต่ำแต่แปดสิบงวดนะครับ เอาเป็นว่า แปดสิบประมาณแปดสิบงวดที่ผ่านมานะ ก็คือสามสูตรนี้จะครบสองตัวบนนะครับ มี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 เซไป งวดหนึ่งรู้สึกว่าแค่นั้นแหละงวดหนึ่งสองงวด เซเนี่ยจังหวะห่างกันเป็นยี่สิบสามสิบงวดนะฮะ ก็ ยึดหลัก มาครบสองตัวบนเลยก็ได้ นะครับ ส่วนใหญ่จะมาครบเลยนะ เราประกบจับชุดชนกันดีๆนะครับ ผมให้เป็นไกด์ไลน์ ทั้งสองสูตรนะสูตรที่หนึ่ง กับสูตรที่สองเนี่ยนะบอกไกด์ไลน์นิดหนึ่ง สูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สอง แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทั้งสองสูตรเลยนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผ่านมาประมาณหนึ่งร้อยสิบงวดทั้งสองสูตรนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือหมายถึงว่า ในหนึ่งร้อยงวดเก้าสิบงวดนะครับทั้งสองสูตรจะเดินอยู่ที่สิบหน่วยบนนะครับ เป็นหลัก อ่าอันนี้คือข้อมูลผมให้ข้อมูลไว้เราจะได้วาง วางวางทางทิศทางของตัวเลขได้ถูกนะครับ อ่าสูตรที่หนึ่ง หนึ่งร้อยงวดหนึ่งร้อยสิบงวดที่ผ่านมานะครับ อ่าอยู่ประมาณเจ็ด หก หกงวดเจ็ดงวดนะครับที่หกงวด ประมาณหกงวดหกงวดนะถ้าจำไม่ผิดที่ไม่มาสิบหน่วยบนนะ ก็คืออีกร้อยงวดเนี่ยก็คืออยู่สิบหน่วยบนนะครับ สูตรที่สองหนักกว่านะฮะสูตรที่สองจะอยู่แค่ประมาณสี่งวดนะครับ ในจำนวนหนึ่งร้อยงวดนะครับมีอยู่ หนึ่งร้อยสิบงวดมีอยู่ประมาณสี่งวด นะครับที่ เลขห้าตัวนี้ไม่เดินสิบหน่วยบนนะ เพราะฉะนั้นทั้งสูตรที่หนึ่งทั้งสูตรที่สองนะครับให้ผู้ชมเน้นไปที่สิบหน่วยบนเป็นหลักไว้ก่อนนะ แต่หากประกบมาทั้งสามสูตรนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผ่านมาที่ว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ดีกว่านะจะได้ไม่เสีย มาครบสองตัวบนนะ เอาง่ายๆละแค่ผมยกตัวอย่างให้ดูประมาณยี่สิบงวดเนี่ย ทั้งสามสูตรนี้ประกบกันก็คือมาครบสองตัวบนเลย ต้องไปทำให้มันยาวปก จุดทางเดินมันนะทำไว้ให้ดูแล้ว เดี๋ยวจะประกบให้ดูสัก สามสี่ งวดก็แล้วกันนะครับเป็นไกด์ไลน์ไปพวกเราจะได้รู้จักประกบบางคนเป็นแล้วบางคนก็ยังไม่เป็นนะ อ่ะโอเคนะเดี๋ยวเรามาเริ่มสามสูตรนี้กันเลย นะ ชัด เริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากสูตรที่หนึ่งนะ สูตรที่หนึ่งร้อยสิบห้างวดสูตรที่สองร้อยสิบสามสูตรที่สาม เป็นสูตรดังเดิมนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสองนะ ตัวนี้จะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบสองนะครับ เด่นบนร้อยสิบหน่วยนะออกได้ทุกหลักนะครับ สองบวกแปดได้ศูนย์ แปดบวกแปดได้หก หกบวกสี่ได้ศูนย์ สามบวกแปดได้หนึ่ง หนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่ง หนึ่งบวกห้าได้หก หกบวกหกได้สองนะครับ สองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกสี่ได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้า สองสามสี่แปดเก้า สูตรที่สอง สี่กับเจ็ดได้หนึ่ง หนึ่งกับแปดได้เก้า เก้ากับศูนย์ได้เก้า เก้ากับสี่ได้สาม สามกับหกได้เก้า เก้ากับศูนย์ได้เก้า เก้าบวกห้าได้สี่ สี่บวกสองได้หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ดเจ็ดบวกสามได้ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง สี่หกเจ็ดศูนย์หนึ่งนะครับ สูตรที่สาม แปดบวกเจ็ดได้ห้า ห้าบวกหกได้หนึ่ง หนึ่งบวกเก้าได้ศูนย์ แปดบวกเจ็ดได้ห้า ห้าบวกสามได้แปด แปดบวกสี่ได้สอง สองบวกสองได้สี่ สี่บวกแปดได้สอง สองบวกศูนย์ได้สองนะครับ เรียงตัวนะครับทีนี้ สอง สาม สี่ ห้า หก ทั้งสามสูตรนะครับชนกัน ที่เลข เลขสอง สองสูตรเลขสามสองสูตร สองสองสูตรสามสองสูตรสี่สามสูตรนะครับ เลขสี่สามสูตรนะครับ นี่ก็เห็นชัดอืม อ่าเลขสี่นะครับสามสูตรนะครับ เลขแปดหนึ่งสูตรเลขเก้าหนึ่งสูตร อ่ะสูตรที่สองเลขหกสองสูตรเจ็ดสองสูตรตอนนี้เดี๋ยวผมจะจะลงไว้ที่เลขสี่ก่อนนะแล้วก็เดี๋ยว ทำเครื่องหมายตัวที่ชนสองสูตรไว้นะครับ ชนกันที่เลขสี่นะครับ นะ จากนั้นเลขที่ชนกันสองตัวนะครับมีสองกับสามนะ ชนกันสองตัวนะครับจะมีสองกับสามนะครับ ผมจะทำเครื่องหมายจะได้เห็นได้ชัดนะ สองกับสามเวลาเราเรา เราจับชุดเลขเราจะได้ ไม่งงไม่หลงทางนะครับ เลขแปดเก้าตัวเดียวนะ ถัดมาสูตรที่สองเลขหกจะมีอยู่สองสูตรนะ เลขเจ็ดจะมีหนึ่งสูตรเลขศูนย์หนึ่งสูตรเลขหนึ่งหนึ่งสูตรนะครับ สูตรที่สามเลขห้าก็หนึ่งสูตรนะครับเพราะฉะนั้น เลขที่ชนกันสองสูตรก็คือ สอง สาม หกนะ สอง สาม หกนะครับ เดี๋ยวผมจะจับชุดสามตัวไว้เลยนะ นะ ทีนี้ ผม ตั้งสอง สาม หกไว้เคียงกับเลขสี่เนี่ย ผมยังไม่ใช้นะเพราะผมตั้งไว้เพื่อจะได้รู้ว่า เลขสอง สาม หกคือเลขที่ชนกันสองสูตรนะครับ ต่อไปนี้ก็คือเลขสี่จะเป็นตัวเลขที่ชนกัน มากที่สุดสามสูตร สูตรที่ไม่ชนกัน นะครับนอกเหนือจากเลขสี่ สอง สาม แปด เก้าคือสูตรที่ หนึ่ง สูตรที่สอง หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ผู้ชมมองเห็นชัดนะครับ สูตรที่สาม เลขห้านะครับเพราะว่า สอง สามกับหก ออกแล้วนะครับสูตรที่สามจะเป็นสอง สาม ห้า หกนะ สอง สามออกแล้วหกออกแล้วเหลือเลขห้าตัวเดียวนะครับ อ่านะ อ่าตอนนี้ ตัวเลขทั้งหมดนะครับมีอยู่ทั้งสามสูตรที่เดินมาตัวเลขทั้งหมดมีอยู่สิบตัวครบนะครับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับมีครบนะครับ เพราะงั้นไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะแล้ว เราจะจัดการชุดเลขห้านี้ก่อนนะ จับชุดเลขห้านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดในกรณีที่ว่า เลข สามสูตรนี้เดินทั้งสามสูตร ชุดสามตัวบนจะอยู่ที่นี่ครับ นะชุดสามตัวบนจะอยู่นี่นะ เราสามารถที่จะไปประกบกับแต้มรวมสองตัวบนกับแต้มรวมสามตัวบนได้นะผมผม ผมบอกไกด์ไลน์ให้คือผมจะไม่จับให้มันจะเยอะจะยาวนะแต่แต่แต่ถ้าไม่จับให้ผมก็จะบอก นะครับบางคนรู้แล้วบางคนไม่รู้ นะครับ ผมจะจับสามชุดนี้อ่านี้ก่อนนะ ผมจะจัดการก่อน อ่า เลข อ่าสองหกห้าสองเจ็ดห้าพวกนี้แหละเอาเลขห้าก่อนนะ จับชุดนะครับ จับชุด จุดโต๊ดนะครับจับจุดโต๊ด เพราะว่าอันนี้เด่นบน เดี๋ยวผมจะสรุปเลขเนื้อหาสำคัญให้นะครับ ที่เหลือผู้ชมก็ไปจัดการต่อได้เลย อ่าผมจับเลขห้าก่อนนะครับสองหกห้าพวกนี้ก่อนนะ ผมจัดเลขห้าก่อนนะเลขห้ามันเหลืออยู่ตัวเดียวนะ สองหนึ่งห้า สามหกห้า สามเจ็ดห้า สามศูนย์ห้า สามหนึ่งห้า แปดหกห้า แปดเจ็ดห้า จัดเลขห้าให้เสร็จก่อนนะครับ เดี๋ยว มันจะได้ ไม่ ไม่ไปป้วนเปี้ยนอยู่กับตัวอื่นนะครับ พูดง่ายๆเลยว่า ผมถอนเลขห้าให้เสร็จเลยอะ เลขห้าออกไปเลย ให้มันเสร็จเรียบร้อยไปเลยแล้วเราจะเห็นชัดว่าเลขห้ามันมีโอกาสมามากน้อยแค่ไหนนะครับ อันนี้จะละเอียดไปหน่อยแต่ผมจับไว้เดี๋ยวผมให้เป็น นิดๆหน่อยๆไว้นะครับ ถ้าถ้าจับยาวเนี่ยมันจะนั้น ใช้เวลานะเอาแบบคร่าวๆพอนะ แต่ว่าก็คือเอาเป็นเนื้อหาสำคัญสำคัญเลยแหละไม่ใช่ว่าคร่าวๆแบบหลวมๆนะ เก้าเจ็ดห้า อ่าเลขห้านะครับตอนนี้ ที่เหลือก็เหลือแต่สี่ห้านะครับเปิดผมจัดเลขห้าเสร็จนะครับ เลขถ้ามาสี่ห้านะครับมันจะจับชุดลำบาก แต่สี่ห้านี่จะมาได้กับ อ่า สี่ห้าสองสี่ห้าสี่ห้า คือมันจะจับชุดลำบากนะครับว่าจะเอาเลขไหนแต่ว่าก็หมายถึงว่าเราสามารถจับได้ เราตัดได้ด้วยตัดด้วยแต้มรวมได้ด้วย ยังตัดได้แต่มันจะเยอะชุดเลยเนี่ยผมถึงถึงถึงว่า เอาเป็นว่าอย่างนี้ก็แล้วกันนะ เลขมาสี่ห้า ผมใช้สองสามหกดีกว่านะครับ มันไม่หมดหรอก อ่าสี่ห้าสองสี่ห้าสามสี่ห้าหกก็แล้วกันนะครับ อืม อันนี้เฉพาะชุดเลขห้าอย่างเดียวนะครับ เออที่จริงแล้วเนี่ย เออเราสามผม ผมตัดให้ได้หมดได้เลยนะครับที่จริง แล้วที่เหลือก็ผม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 สามารถตัดให้เห็นได้ชัดเลยว่ามาตัวไหนบ้างคู่ไหนบ้างเลขห้าจริงๆแล้วใช้เวลาเยอะจังวะ เอาอย่างนี้ดีกว่า อ่าเอางี้นะ เดี๋ยวผมจะตัดให้ ชุด ผมจะลง วิดีโอหน้าเดี๋ยวผมจะลง เด่นบนร้อยสิบหน่วยเหมือนกันนะครับอันนี้แบบห้าตัวนะ ผมจะลงเด่นบนร้อยสิบหน่วยแบบสี่ตัวให้นะครับ สามสูตรนะครับระยะยาว นะครับเพื่อมาประกบกันนะ จากนั้นก็ ลงสิบหน่วยบน ลงต่อเลยนะครับเดี๋ยว จะตัดเลขห้าให้เสร็จเลยนะครับเพราะว่าถ้าตัดเลขห้าออกปั๊บเดี๋ยวผู้ชมจะเห็นว่า ผมจะให้ดูอะไรนะครับ อาจากนี้ผมจะไม่เขียนให้ละเดี๋ยวผมจะตัดให้ทีเดียวเลย แล้วผู้ชมผมให้ผู้ชมเห็นเลขเด่นที่ ชัดชัดขึ้นมากๆนะครับ อ่าตอนนี้ผมยังยังไม่อยากทำดีกว่าเพราะผู้ชมจะเห็นไม่หมด เดี๋ยวพอผมลงมา ลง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 สูตรลงตัวเลขเพิ่มมาเดี๋ยวผู้ชมจะเห็นชัดขึ้นในชุดพวกนี้นะ ว่าตัวไหนกันแน่ที่มันเห็นชัดจริงๆว่าโอกาสเดินแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างต่ำนะครับ เอาอย่างนั้นนะเอาเป็นว่าสรุปก็คือตรงนี้ผมวางไว้ก่อนให้เห็นประมาณนี้นะเดี๋ยวไปตัดให้แล้วทีนี้ อีกที่เมื่อกี้ที่คุยไว้นะครับ สามสูตรนี้นะครับ โฟกัสไปที่สิบหน่วยบนนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามา อันนี้ไปจับกันเองนะเดี๋ยวผมลงไว้ให้สอง สาม สี่ ห้า หกสูตรที่สามนะ อ่า คือถ้าถ้าจะสรุปให้เนี่ยผมจะสรุปให้แบบข้อมูลค่อนข้างจะ มากกว่านี้นะครับ มันจะได้เห็นชัดขึ้น สี่ หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง อ่าสูตรที่สองใช่ไหมถูกละ สี่ หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่งนะ สูตรที่สองเลยสี่ หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง อ่าสูตรที่สาม นั่นสูตรที่หนึ่ง สอง สาม สี่ แปด เก้า อ่านะทั้งสามสูตรนี้นะดูนะ อ่า ผู้ชม ให้โฟกัสไปที่มาครบสองตัวบนก่อนก็แล้วกัน นะครับ ให้โฟกัสไปที่มาครบสองตัวบนก่อนก็แล้วกันนะ ก็คือ อย่างเช่น อ่า เมื่อกี้เนี่ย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 อันนี้ผมวางบอกไกลๆนิดนึงจะได้ว่าโอ้ยเยอะมาครับส่งไปหนึ่งเห็นนะเนี่ย สี่ สองสามหกเนี่ยชนสองชนสองสูตรเลขสี่ชนสามสูตรสองสามสี่หกเนี่ยครับยังไงก็คือ ให้มันติดในสิบหน่วยบนไว้ก่อนนะครับ อ่ะ เออ ให้มันติดในสิบหน่วยบนไว้ก่อนแล้วกันประมาณนี้แต่ว่าให้ชัดเจนอ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวจะจับให้อีกทีหนึ่งเพราะว่ามันจะมีสูตรอื่นเข้ามาประกบเดี๋ยวแล้วก็สูตรสิบหน่วยบนเข้ามาเสริมด้วยเราจะเห็นชัดขึ้นผมนึกว่าเดี๋ยวเราจะเห็นชัดขึ้น อ่ะตรงนี้ อ่ะเอาเอาแบบนี้ก่อนผมวางไว้แบบนี้ก่อนนะโอเคเดี๋ยวคลิปหน้าเอ้ยคลิปสิบหน่วยบนจะมาสรุปให้นะครับ อ่ะก็แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับสวัสดีครับ